เดินโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น สวัสดีค่ะวันนี้วันแห่งวันอะไรเนี้ย ลมไม้ ลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวัย นกเขาเคียงคู่ วันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดรัฐบาลอีก ไหนหวยลาวอีกไหนฮานอยอีก โอ้โหคุณแม่ จริงๆแล้ววันที่ทุกวันที่30หรือวันทุกคืนวันที่30หรือ31เจ๊จะไลฟ์สดรัฐบาลนะคะแล้วก็ อะไรนะซึ่งวันนี้มันก็มีหวยลาวด้วยจริงๆแล้วอยากลาวมากกว่า ข้างลาวมากกว่ารัฐบาลมันอั้นแล้วมันเล่นยากเนาะ เราก็ปวดหัว ล่าสุด นะคะ เลขที่เจ๊ปล่อยไปเงียบๆในกลุ่ม งวดนี้3ตัวเจ๊มี2หาง นะคะหางแรกเลยปล่อยไปแล้ว คือ85แล้วก็685เป็นตัวนี้ที่ปล่อยไปนะคะที่ปล่อยไปแล้ว ตัวเนี้ยปล่อยไปแล้วหรืออีกตัวหนึ่งยังไม่ปล่อยแต่ลงให้ในกลุ่มไปประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ มี คนเขาเอาไปลงกันเต็มหมดแล้วแหละคุณแม่เนาะไม่ต้องกลัวเขาเอาไปลงกันเต็มหมดแล้วค่ะคุณแม่ขา ใช่ไหม ก็เอาไปลงกันเต็มหมดแล้วเจ๊ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว บอกเจ๊รอเจ๊ไลฟ์สดแบ่งปันค่ะไม่ต้องแบ่งกันแล้วมั้งป่านเนี้ยเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว3ตัวงวดนี้มี2หาง ตื่นเต้นน่ะ จะรอดไหมงวดเนี้ย <laughs> จะรอดไหมในเรื่องของกระแสในเรื่องของดราม่านะคะในเรื่องของหลายๆอย่างเลย นะคะ เจ๊ไม่รู้ว่ามันอั้นไปหรือมันอั้นอยู่แล้วแหละแต่ ก็อยากจะเอาใจ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ไม่อยากให้ออกเลยซื้อไม่ได้บางคนก็บอกแม่อยากให้ออกซื้อลอตเตอรี่เยอะแม่ออกมาเลยขอให้ออกเถอะหนูว่าซื้อลอตเตอรี่เยอะนู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆแล้วเจ๊ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องไลฟ์สดแบ่งปันแล้วมั้ง ใช่ไหม เขารู้กันหมดแล้วแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเจ๊ยังไม่ได้ไลฟ์สดบอกและยังไม่ได้โพสต์บอก เป็น3ตัวซึ่งงวดเนี้ยงวดที่แล้วอ่ะ3ตัวเจ๊ให้หางเดียวถูกไหมคะคือ935แต่งวดเนี้ย3ตัวให้2หาง ยังไม่ปล่อยนะคะแต่เขาคงจะรู้กันแล้วแหละ แล้วก็มีใบของแม่จำเนียนนะคะเอาเลขบอกอุ้ยข้างบอกก็ชอบเจ๊ฟองเบียร์ลงเต็มหมดเลยขนาดเลขปุ้งเลขปลอมเขาเอาไปลงจนหมดเลย เลขปลอมเลขเปิมสารพัดเลยงวดเนี้ยเลขปลอมเจ้าก็ยังเอาไปปิดนะ อี162นะเลขปลอมเจ๊ไม่รู้เรื่องเลยนั่นก็เจ้าก็เอาไปปิด เฮ้ยเจ๊ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ บางคนบอกโอ้ยไม่ต้องออกหรอกออกมาก็ไม่มีใครทุกข์บางคนบอกโอ้ยออกมาเฮ้อะซื้อทันออกมาเฮ้อะแม่เอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะ เราก็มันได้ทั้งสองเสียงสองฝั่งเราก็ไม่สามารถไป control ให้ใครมาถูกใจได้บางคนอยากให้ออกบางคนอยากไม่ให้ออกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กองสลากเขาเลยนะคะว่าเขาจะหมุนแบบไหนเขาจะหมุนอย่างไร จริงๆแล้วเลขที่เจให้ไปมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ มันขึ้นอยู่กับดวงมันขึ้นอยู่กับกองสลากว่าเขาจะหมุนยังไงนะคะบางคนมาฝากผีฝากไข้กับเจ๊มากเนี่ยก็ไม่ได้นะต้องเอาใจช่วยกองสลากเขานะคะให้หมุนยังไงให้เลิศ ให้หมุนยังไงให้ perfect แค่นั้นเองเจ๊ไม่สามารถไปบังคับกฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้องออกเลขชั้นนะจะต้องออกเลขนี้เลขนั้นนะมัน เจ๊ให้แนวทางไป ออกไม่ออกมันอยู่ที่ดวงออกไม่ออกมันขึ้นอยู่กับการออกผลเพราะฉะนั้นแล้ว ผิดถูกเราก็ว่ากันไปนะคะคุณแม่ขาถูกต้องไหมถูกต้องเนาะ ผิดถูกแล้วก็ว่ากันไปตามดวงผิดถูกแล้วก็ว่ากันไปตามโชคชะตา ตามบุญเนาะ บางคนมาฝากผีฝากใครเจ๊ต้องมาเท่านั้นต้องมาบอกฉันไม่รู้ฉันไม่จะไปทำอะไรเขาได้ละเขานู่นเขาฉันไม่ได้เป็นคนออกผลฉันออกผลแล้วฉันล็อกเลยหมุนตรงติ้งเลย ใช่ไหมเราไม่ได้เป็นคนออกผลเองนู่น ทางกองสลากเขาเป็นคนออกผลนะคะเจ๊ไม่ได้เป็นคนออกผลเจ๊มีเป็นเพียงคนให้แค่เลขคุณ ให้เลขคุณไป นะคะแล้วก็ผิดถูกยังไงเจ๊ก็ไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ นะคะแค่นั้นเอง ถูกต้องไหมคะแม่ขา ถูกต้องไหมคะคุณแม่ อะไรเอ่ย มันอยู่ที่ดวงใช่ดวงใครดวงมันบางคนก็อะไรนะเมื่อกี้จะอ่านคอมเมนต์ เจ๊ไม่ได้ขายโทรศัพท์นะคะใช่ไม่ได้ขายค่ะ เจ๊สั่งมือถือยังไม่ได้ของเลยทำไงดีคะโอ้โดนหลอกแล้วค่ะ ก็ไลฟ์สดพูดประจำบอกสม่ำเสมอเราไม่เคยขายโทรศัพท์อะไรอยู่แล้วนี่เคเช้าเข้ารูดที่2นะคะ ตัวเจ๊เองเจ๊ก็อยากให้มันออกเลขตัวเองแต่เราไม่รู้เราไปบังคับเขาได้หรอ บังคับเขาไม่ได้ นะคะถ้าบังคับเขาได้เราก็โอ้รวยกันทุกงวดเลยสิคะคุณแม่ขา เนาะมันอยู่ที่ดวง ทุกคนขา นี่เคเช้าเนี่ยเข้ารูด2ฟันที่2เข้ารูด2ส่วนจีนห้างนิเคบ่ายทุกคนเข้าไปรอในกลุ่มนะคะวันนี้ลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเขาเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะใครเข้าทันคือทันนะ เจ๊เคยบอกตลอดค่ะไม่เคยขายโทรศัพท์นะคะใช่ค่ะไม่เคยขายโทรศัพท์ค่ะ ออกไม่ออกไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงใช่ เราทำไงได้ล่ะใครๆซื้อหวยมันก็อยากถูกทั้งนั้นใครๆซื้อหวยมันก็อยากให้ออกเลขที่ตัวเองซื้อทั้งนั้นแหละค่ะคุณแม่ขาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วจะโทษใครก็ไม่ถูกจะโทษฝั่งไหนก็ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับผลเขาออกยังไงเราก็ต้องว่าไปตามนั้นถูกต้องไหมคะ ใครซื้อหวยมากไม่อยากถูกซื้อหวยบอกซื้อไปงั้นแหละไม่อยากถูกหรอกเอ้ามีที่ไหนคนเราซื้อหวยมันก็ต้องหวังถูก นะคะเจ๊ให้เลขเจ๊ก็ต้องหวังถูกถูกต้องไหมคะเจ๊ให้เลขทุกคนไปให้ทุกคนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเจ๊ก็หวังว่าเลขเจ๊จะเข้าเลขเจ๊เจ๊ก็อยากถูกหวยเหมือนกัน แต่เราไปบังคับกฎเกณฑ์เขาได้ไหมคะมันก็บังคับเขาไม่ได้ผลออกยังไงก็ต้องว่าไปตามนั้น นะคะกองสลากเขามีมาตั้งแต่เจ๊ยังไม่เกิดเลยค่ะ เราไปบังคับเขาได้ไหมไม่ได้ ใครวางต่อไปนี้นะคะใครที่ชอบมาวางเว็บวางอะไรเวลาเจ๊ไลฟ์สดหรือว่าเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ขออนุญาตบล็อกนะคะ ใช่ไหม โอเคทุกคนเข้าใจตรงกันนะอุ้ยน่ารักมากเลยวันนี้ มีลาวด้วยลาวงวดที่แล้วฟัน3เม็ดเดียว39ออก36ชิมีคุณไหมหา ชิมีใช่ไหมคะ ดังมากเลยค่ะขึ้นไทยรัฐแล้วนะคะอ๋อปีที่แล้วขึ้นช่อง7ค่ะ ปีที่แล้วเจ๊ฟองเบียร์ออกช่อง7นะคะรายการสารคดีท่องโลก นะคะเขาเชิญไปออกรายการสารคดีนะคะ ปีที่แล้วก็ ปีที่แล้วออกช่อง7นะ ออกสารคดีท่องโลก ชีมี แจ้งแค่นี้แหละ ใครรอนี่เคบายจีนบายนะคะเข้าไปรอได้เลยจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเดี๋ยวเจ๊ให้แคปจีนก่อนไม่รู้ทุกคนเอาไม่ทันแล้วแหละจีนนะปิดแล้วเอาห้างเสงก่อนก็แล้วกันเนาะคุณแม่ขา เราคนเราอยากใช่ค่ะเจ๊ใครซื้อก็อยากหวังถูกต้องค่ะแต่เราไม่รู้แค่นั้นเองว่ามันอันนี้นี่เคฟันที่2นะคะออก29เมื่อเช้า อ่ะห้างเสงใครแคปแล้วกด7ชอบตามไม่ชอบผ่าน CF สินค้าช่องทางไหนคะตอนนี้เรางดรับ CF สินค้าแล้วนะคะใครที่จะสั่งของเอาไว้รอบหน้าตอนนี้สินค้าหมดแล้วนะคะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ขา มีเว็บปลอมเยอะมากค่ะสุ่มแจกทองขายเครื่องรางฟองเบียร์คนสนใจเพียบเลยปลอมค่ะ ปลอมค่ะคุณแม่มันก็จะหลอกให้เราโอนเงินไปไงคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ของไงคะ ทุกคนอย่านะทุกคนอย่าไปหลงเชื่ออะไรไม่ง่ายๆนะคะ โอ้